เรามาชิมเมนูผัดไทยกุ้งสดพร้อมๆกันกับดาวเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยจะโชว์เพื่อนๆน่ะนะคะ ว่าเส้นผัดไทยยังคงเหนียวนุ่มขนาดไหนนะคะ อืม สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับดาวอีกแล้วนะคะ ในช่วงของเมนูเด็ดเคล็ดลับค่ะ และในวันนี้ดาวก็จะตามใจเพื่อนๆหลายๆคนน่ะนะคะ ที่อยากจะรู้สูตรเด็ดเคล็ดลับ ของซอสผัดไทยว่าดาวมีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไง ที่ทำออกมาแล้วซอสผัดไทย perfect โดยที่ลูกค้าไม่ต้องปรุงเครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้นหลังจากที่ดาวได้เติมซอสผัดไทยนี้ลงไปผัดเลยนะคะ เรา ตามดาวไปดูกันเลยค่ะ ว่าดาวมีกลเม็ดเคล็ดลับในการทำซอสผัดไทยยังไงให้ โดนใจลูกค้าและเป็นที่ ยอมรับเป็นเสียงเดียวกันนะนะคะ เป็นเวลา เก้า ปีแล้วค่ะที่ดาวทำขายมา อันนี้ก็พอที่จะรับประกันคุณภาพซอสผัดไทยของดาวได้นะคะ ตามดาวไปดูกันเลยค่ะ ว่าดาวมีวิธีการทำสูตรเด็ดเคล็ดลับผัดไทยยังไง เริ่มแรกเลย ใส่เกลือลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องพูนนะคะ สองช้อนโต๊ะเต็มๆค่ะ ตามด้วย ผงนัวของเราอะนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสรสไก่นะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกไทยดำป่นนะคะ สองช้อนชาค่ะ ตามด้วย น้ำมะขามเปียกนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วย ซอสพริกศรีราชานะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ สิบช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วย เอ บี ซี ซอส ซอสหวานน่ะนะคะ ใส่ไปครึ่งขวดค่ะ ซึ่ง เอ บี ซี ซอส ซอสหวานในตัวนี้นะคะ จะทำให้ซอสผัดไทยของเราอ่ะมีสีสันน่าทานขึ้นก็คือไม่สีขาวซีดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือความหวานของซอส เอ บี ซี ซอสเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ซอสผัดไทยของเราหวานกลมกล่อมมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องพึ่งน้ำตาลมะพร้าวอย่างเดียวนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด แปดร้อย กรัมนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปในหม้อนะคะ พร้อมกับเครื่องปรุงทั้งหมดที่ดาวใส่ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว หม้อที่ดาวใช้นี้นะคะ เป็นหม้อขนาด ห้า ลิตรนะคะ หลังจากนั้นเราไปเติมน้ำกันค่ะ เติมน้ำลงไปให้เกือบเต็มนะคะ เราจะเห็นปริมาณน้ำนะคะ ก็คือเกือบเต็มหม้อนะคะ ดาวจะเหลือไว้ จากปากหม้อแค่หนึ่งข้อมือแค่นั้นนะคะ หลังจากนั้นเปิดแก๊สค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เข้ากันค่ะ ระหว่างที่เรารอซอสผัดไทยเพื่อที่จะได้ที่ในการนำมาปรุงผัดไทยของเรานะคะ ดาวก็จะมาทำการแกะกุ้งรอค่ะ เพราะว่าวันนี้ดาวจะทำเมนูผัดไทยกุ้งสดนั่นเองอะนะคะ นี่ก็จะเป็นกุ้งที่ดาวจะใช้ในการทำผัดไทยนั่นเองค่ะ เป็นกุ้งลายเสือนะคะ ดูสิคะ ตัวใหญ่ขนาดเท่าฝ่ามือเลยค่ะ ดาวจะใช้กุ้งลายเสือในการทำผัดไทยในวันนี้นะคะ สี่ตัวด้วยกันนะคะ เนื้อตรงนี้นะคะ เป็นช่วงรอยต่อระหว่างหัวอยู่ เราค่อยๆแกะข้างล่างของหัวออกนะคะ เราก็จะได้เนื้อตรงนี้ที่ลงที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ เราจะได้ไม่เสียไม่เสียเนื้อในส่วนหัวทิ้งนะคะ นี่ก็จะเป็นกุ้งที่ดาวแกะเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตัวใหญ่น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ ดาวก็จะใส่ในบอลไว้นะคะ เตรียมไว้ทำผัดไทยกุ้งสดค่ะ หลังจากที่ดาวแกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซอสผัดไทยของดาวก็เดือดได้ที่พอดีเลยค่ะ หลังจากนั้นเรา ปิดแก๊สค่ะ ผัดยังไงให้กุ้งสุกเด้งกำลังดี และผัดยังไงให้เส้นไม่เละ ตามเรามาดูวิธีการทำผัดไทยกันเลยค่ะ เปิดแก๊สค่ะ น้ำมัน sunflower oil นะคะ ที่เราจะใช้ และดาวก็ใช้น้ำมันนี้เป็นประจำที่ร้านน่ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ให้ทั่วก้นกระทะ ใส่ลงไปให้ทั่วก้นกระทะนะคะ และหลังจากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ สองฟองค่ะ ยีให้ไข่แตกนะคะ ใส่เส้นผัดไทยที่ดาวแช่น้ำอ่าไว้จนนิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นผัดไทยที่ดาวจะใช้นี่ก็คือขนาดปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ใส่ไปค่ะ ใส่เต้าหู้ ที่หั่นไว้แล้วนะคะ เป็นชิ้นๆประมาณนี้นะคะ สิบชิ้นค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่กุ้งที่ดาวแกะเตรียมไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เอาด้านที่เราเอาด้านที่ผ่าหลังอะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เอาด้านที่ผ่าหลังอะนะคะ ลงไปแนบกับ กระทะนะคะ เห็นไหมคะ ลงไปแนบกับกระทะนะคะ และหลังจากนั้นดาวก็จะใส่หัวไชโป๊แห้งอะนะคะ ที่หั่นไว้แล้วอะนะคะ ใส่ลงไปหยุบหยุบมือนึงอะนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่ารสชาติของหัวไชโป๊อะนะคะ เขาจะมีรสชาติที่เค็ม ออกหน่อยๆนะคะ อย่าไปใส่เยอะค่ะ หลังจากนั้น ดาวก็จะกลับ เส้นผัดไทยนะคะ ลงไปข้างล่างค่ะ ว้าว เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเส้นผัดไทยที่เราใส่ไว้บนไข่ และเวลากลับลงข้างล่าง หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะคะ ยังหน้าตาน่าทานขนาดนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไป นิดนึงนะคะ ดูกุ้งสิคะ หลังจากที่ดาวใช้ส่วนที่ดาวผ่านะคะ ผ่าหลังอะนะคะ ลงไปแนบก้นกระทะ กุ้งเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ คือเขาจะไม่งอตัวเข้าอะนะคะ ยังคงสภาพที่สวยงามอยู่ พอกุ้งสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ เราก็จะเติม ซอสผัดไทยที่ดาวทำไว้อะนะคะ หนึ่ง กระบวยนะคะ แค่นั้นนะคะ ลงไป ในกระทะค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการและขั้นตอนที่ดาวทำขายที่ร้านอ่ะนะคะ เราจะสังเกตได้นะคะว่าซอสผัดไทยจะค่อยๆซึมซาบเข้าไปในตัวกุ้งแล้วก็เส้นผัดไทยค่ะ เราจะไม่ใช้เยอะนะคะ ซอสผัดไทยเราจะใช้หนึ่งกระบวยเท่านั้นในการทำผัดไทย อ่า ในแต่ละเสิร์ฟแต่ละครั้งอ่ะนะคะ เพราะว่า Pad Thai sauce ที่ดาวทำอ่ะนะคะ จะมีความเข้มข้นอยู่แล้ว คือจะออกหวานหน่อยๆ แล้วก็เปรี้ยวนิดๆ แล้วก็รสชาติเผ็ดนิดๆ จากซอสพริกแล้วก็ไอจากพริกไทยนั่นเองค่ะ พอเราเห็นว่า น้ำซอสผัดไทย ใกล้จะแห้งแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ดาวก็ จะปิดแก๊สค่ะ ดาวจะไม่รอให้จนกว่าน้ำผัดไทยแห้งกริบกันนะคะ พอได้ประมาณนี้ค่ะ ขลุกคลิกนิดหน่อยปิดแก๊สค่ะ แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่ปิดแก๊สดาวก็จะเติม ต้นหอมลงไปนะคะ และก็เติมถั่วงอกลงไปค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ หอมเจียวนะคะ ซึ่งดาวจะเติม ไปขั้นตอนสุดท้ายโรยไปค่ะ เพื่อคว้าอ่า เพื่อเพิ่มความหอมให้อ่าผัดไทยของเรานั่นเองนะคะ หลังจากนั้น เราคนให้เข้ากันค่ะ เบาๆนะคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ เมนูผัดไทยกุ้งสด และก็ วิธีการและขั้นตอนวิธีการทำที่ ผัดยังไงไม่ให้เส้นเละและให้กุ้งเด้งนุ่มกำลังน่าทานไม่แห้งจนเกินไปอะนะคะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ ดาวก็จะโรยด้วย ก่อนเสิร์ฟเราก็จะโรยด้วยถั่วถั่วลิสงอะนะคะโรยหน้าด้วยถั่วลิสง แล้วก็ต้นหอมอีกนิดนึง เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ดาวจะไม่ ใส่พริกป่นหรือว่าหั่นมะนาวเป็นซีกเอาไว้ข้างๆ ผัดไทยที่ดาวทำเสริมให้ลูกค้าแต่อย่างใดนะคะ เหตุผลก็คือทำไมดาวไม่หั่นมะนาวแล้วก็โรยพริกป่นไว้บน ผัดไทย เพื่อเสิร์ฟลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าที่นี่นะคะจะไม่ทานเผ็ด และถ้าลูกค้าคนไหนที่เขาต้องการที่จะทานเผ็ด และต้องการที่จะเพิ่มพริกหรือว่าเพิ่มมะนาว เขาจะขอหรือว่า request เรามาเองค่ะ ฉะนั้นดาวจะขอแนะนำนะคะว่าอย่าเอาพริกป่นหรือว่ามะนาว หรือส่วน เครื่องปรุงใดๆก็ตามโรยหน้า บนผัดไทยบนโรยหน้าบนผัดไทยของเรานะคะ เพราะว่าลูกค้า ฝรั่งนะคะ เวลาเราเสิร์ฟอาหารเขา เขาจะคิดว่าทุกอย่างที่อยู่ในจานสสามารถกินหมด ดังนั้นเขาก็จะใส่มะนาวแล้วก็ใส่พริกป่นละเลงลงไปในผัดไทย ซึ่งจริงๆแล้ว Pad Thai sauce ที่เราทำไว้นะคะ มีมีรสชาติแล้วก็อร่อยอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องปรุงเครื่องปรุงใดๆลงไปเพิ่มเติมเลย อันนี้ก็จะเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ วิธีการทำซอสผัดไทย แล้วก็ผัดไทยผัดยังไงให้ออกมาอร่อยและลูกค้าติดอกติดใจขายดิบขายดี สร้างผลกำไรและก็ สร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้าของเรานั่นเองค่ะ เราไปทานกันเลยค่ะ มื้อเที่ยงพอดีดาวจะไม่พลาดแน่นอนสำหรับเมนูผัดไทยกุ้งสดของดาวจานนี้ค่ะ เราไปทานกันค่ะว่ารสชาติจะออกมาแบบไหนนะคะ เรามาชิมเมนูผัดไทยกุ้งสดพร้อมๆกันกับดาวเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยจะโชว์เพื่อนๆน่ะนะคะ ว่าเส้นผัดไทยยังคง เหนียวนุ่มขนาดไหนนะคะ อืม ขอบอกเลยค่ะว่ารสชาติ ผัดไทยที่ออกมานะคะ หวานกำลังดีและเปรี้ยวนิดหน่อยแล้วก็เผ็ดนิดๆซึ่งเป็นรสชาติที่ กลมกล่อมมากๆค่ะ อืม เมนูผัดไทยกุ้งสดจานนี้นะคะดาวจะขายอยู่ที่ สามสิบ เหรียญนะคะ ซึ่ง สามสิบ เหรียญตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เรามาชิมกุ้งกันเลยนะคะ อืม กุ้งเด้ง นุ่ม อร่อย มากๆค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำทานแล้วก็เอาสูตรซอสผัดไทยของดาวไปทำขายนะคะ รับประกันได้เลยค่ะว่าจะขายดิบขายดี วันนี้ดาวขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกับดาวในช่วงของเมนูเด็ดเคล็ดลับค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวในการทำคลิปต่อไปข้างหน้าด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊าย